ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle นะครับเป็น Battle ธรรมดาแล้ววันนี้นะครับ
อ่าฮะ
เป็นการ Battle ระหว่าง Royal Paladin นะครับผมของใหม่เนาะที่มีแต่ ที ดี นะครับกับ
ครับ
clan ใหม่ครับที่เพิ่งออกครับ Gear Chronicle นะครับที่มีแต่ ที ดี เหมือนกัน
อืม
โอเคครับผมนะ
เป็นการเอาทีดีมาตบกัน
ใช่นะครับผมก็มามาดูกันเลยดีกว่านะครับมาเกมการต่อสู้ระหว่างคู่นี้จะเป็นยังไงบ้างครับ โอเคเริ่มเลยนะครับ มา
อืม
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
เรียนหนึ่งใบ
ฮะ เริ่มเปลี่ยนมือกันแล้วนะครับนะยังไม่ทันเล่นเลยเปลี่ยนมือแล้ว ไม่ใช่
อ่ะ โอเค
เชิญจัวครับผม อืม อ่ะได้ผ่านแล้วครับ
อ่ะเนาะอ่ะเขาเทิร์นจั่ว ไลท์ มือหนึ่ง
โนกา
เช็คชี้พลัง
โอ้โห
โอ้โห
ผ่านเลย
โม้จริงๆ
เชิญจัว อืม
อือหือ
ไว้ก่อนไว้ก่อน พันเลือดเถอะ ขอเจ็ดพันแวน
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งถ้าโดนตีบวกห้าพัน
อ๋อ
อ่ะตีไม่เข้า
ตีไม่เข้า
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 ก็ตีบวกห้าพันโดนตีบวกห้าพัน
อ่ะสิบหกแวน ไอ้สิบสี่
สิบสี่อันนี้สิบเอ็ด
สิบหกไปไหนไว้ ยังโหด
skill โคตรดีอะจริงๆ
เออ
ของก็ดีของก็ดีมิดเลย
ถามว่าใส่ไหมก็ไม่ใส่
ผ่านแล้ว
ตอนหลังใช่ไหมตอนแรกใส่ไปก่อน
แปด
มันไม่มีอะไรใส่เท่านั้นแหละ
เออ
ตีแวนเลย
ได้หนึ่งครับ
เช็คชี้พลัง
โอ้โหแม่เจ้าดอทิกเกอร์พลังจั่ว คิวทิกเกอร์พลังฮิว
เออ
ไม่รู้อ่ะ
เข้าเทิร์นจั่ว
โอ้ครบเซตพอดีเลย อันดูดิ
อืม
อืม
อ๋อ
ได้ทีเอาใหญ่ได้ทีเอาใหญ่
อ่ะเก้าพันแวน
การ
อันนี้อันที่เปิดได้อะ
อืม
สิบสี่แวน
หนึ่งได้
เช็คพาแวน
โอ้ยยังจะเข้า
โคตรโม้อ่ะคนนี้จริง
สิบหก
โนกาด
รู้สึกว่าผมโดนโม้ไปหลายรอบเลยนะชี้ชี้อย่างเดียวเลยผ่านแล้วครับ
ผ่านเนาะ แฟน ก็ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอม เก้าพันข้าง
ห้า
อืม สิบหกแวน อืม
สิบหก Perfect Guard
อีกทีเนาะ
ครับผม
First check Second check ผ่านเลย
ได้หนึ่งไลท์สไตล์ครับ
อืม
แม่ความหนึ่ง
อ่ะฮะ
เตะใครดี
ยังไงยังไง
ตัวนี้ทำอะไรวะ เตะตัวนี้
ไปกล่องมา
ใต้กล่องครับ
ไปไว้บน top deck มั้งไป trigger ได้ trig เลยเหรอ
เดี๋ยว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 
ถ้าอย่างนั้นก็โกงแล้ว ความหนึ่ง หาเกตสาม หาโคโน อืม เอาขึ้นมือ
โคโนฮะ ทีการ์ดไป
สิบสองอืมแวน เอ้ยไม่เอาเลีย
สองเลยเหรอ
ใช่
อ่ะ โนกาด
skill แม่งโคตรน่ากลัวนะ
สแตนพลังข้าง
เออ
เพิ่ม turn เลยนะ
อืม พลังข้างนี้จั่ว
โคตร skill โคตรน่ากลัวจริงๆ
หนึ่ง damage เฮ้ยเปิดสีเล่นก่อน
เปิดทีเปิดทีละใบดิมันไม่ลุ้นโห
เปิดเลย เออเขาต้องเปิดกันทีละใบใครเขาเปิดทีละสี่ใบ
เออไม่ลุ้นเลยโถ
เช็คเป็นไฮเม่ไปได้
ไม่เฟี้ยวเลย
เหมือนโดนประณาม
สิบเก้าตีข้าง
มีใคร
ข้างเรียกาด
โอ้สิบเก้า
ใช่
อืม
รักไหมอ่ะสองหมื่นสองแวน เล่นมาสอง
โนกาดไป
ผ่านแล้ว
ชี้พลังแวนสแตน
ลิ้นติด
รอ
เฮ้ยคีหายไปสามแล้วเหลือคีใบเดียวไม่เป็นไรเราไม่ต้องห่วงเท่าไหร่กูห่วงสแตนเขานี่แหละ
ก็คิดว่าจะเปิดฟาร์มมา
กลัวอะไรแค่สแตนโอ้
ไม่สไตล์เหรอ
คิดว่าจะเปิดฟาร์มมา
ทำได้ทำไปแล้ว
โอ้ยเอาว่ะ
ทำได้ทำไปแล้วตีข้าง
ปล่อยครับ
เออตีแวน
ผมลืมสไตล์เอา
สิบเอ็ด
สองได
first check
หอบหืดอะ
เป็นอะไรหอบเหินหรือเปล่า นับก่อนนับก่อน ฝั่งได้เข้าใช่ไหม
ใช่
มันอยู่ที่ใจจริงๆนี
ให้แวนส่วนหนึ่ง
เฮ้ย่
ไม่เข้า
เออถูกแล้ว
เชิญชัวร์
ถูกแล้วทำถูกแล้ว
ยังไงก็ไม่เข้า
สไตล์ครับ
สไตล์เอาสไตล์เอานะครับแหม
เอาเลยเขาใช้เทคไม่ได้ดำดำขนาดนี้
เอ้ยความหนึ่ง เดินไป
ยังไง
ฮิว ไว้ใต้กอง อ่ะสิบสองแวน
ห้าพัน
สี่หมื่นหก
โนกาด
ทำไมมันสี่หมื่นหกวะ
บูทไง
อ๋อ
อ๋อ
สามหมื่นหก
บูทมันสามหกไม่ใช่เหรอ
สามหก
เออใช่สามหกสามหก
โอ้ตีแรงชิบหายเลยสิ
นึกว่าเซนโบมาเอง
โคตรโกง ไปเช็ค second check third ไม่มีอะไร
หนึ่งแดม
เอาเปิด เปิดไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอกจริงๆไม่ติดแล้วไม่ติดแล้ว
เออ ไม่ได้แล้วไม่ติด
เออไม่มี
โอ้
แล้วไม่ติดแล้ว
trigger ด้วยสับ deck สับ deck เออนี่แหละประโยชน์ของมันเห็นป่ะ
มาแค่เนี้ย
เบอร์สี่สับกอง สุดยอด
อ่ะสิบเก้าแวน
มันเอาไปจั่วแล้วเช็ค twin drive ต่อไงเป็นไงโธ่
เช็คอะไร จับมือ
พันและ
เดี๋ยวเราฝั่งนี้ stride ยังเนี่ย
สแตนแอนด์รอสไตล์
เออสไตล์เว้ยเฮ้ยตบมือตบมือ
จะใจ
อ่ะใช้ skill ไหม skill ฐาน
เกี่ยวฐานอะไรเอ่ย
เออลงมาปุ๊บความหนึ่งก่อน stride ทับความหนึ่งขอสอง
ความหนึ่ง
พอสองใบแล้วก็
ขอสองใบจากมือจากมือจากมือ
จากมือ
โอ้โหคอสองใบ
และเลือกชี้
โอ้ยเก่งยิ่งหายเลย
โอ้ โห
แล้วก็ชี้สองตัวสามารถบวกห้าพันได้
โอ้โห
เออ
สองตัวสองใบ
ไม่ต้องเล่นกันแล้วคอสองใบอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
<laughs> คอสองใบจากเด็ก
ได้ไหมได้ดิ
ได้
ได้ได้ได้จริงๆมันจะชี้ห้าพันให้ตัวไหนก็ได้
อ่า
อืม ยกเว้นตัวมันเอง
ใช่แค่นั้นเอง
อ๋อ เนาะอ่ะ
อ่าโอเค
หมื่นห้าแวน
โอ้หมื่นห้าเลย
แหมมือเต็มขนาดนี้ขอหมื่นห้ากับบนนี่
ห้าพัน
เออ
สองหมื่นหก
สองหมื่นหก
สองหก
อืม
มือกี่ใบวะ
สองใบ
โนกาดก็ได้
เช็ค
โอกาสเนาะ first check
หนึ่ง
second check third check
อ่า skill
ตีฮิต
กาเบตนะครับ ตี hit search หนึ่ง
ผ่านผ่าน ความด้วย ความปะ
ไม่ต้องคว่ำ
เริ่ม
เอาไม่ต้อง
ไม่คว่ำ
ความเริ่มความ
เรียก
ความ
ไม่คว่ำ
search ฟรี
search ใครดี
แล้วเตะเลย <laughs> ทำไมใส่หัวงั้นเนี่ย ไม่สบายเหรอ
ป่วยนิดหน่อย
ป่วยนิดหน่อย
งอกแงกงอกแงก
สับกองเนาะ
ใช่ครับครับ
สับครับ
อ่า
อ่ะอันนี้จะถูกทับที่
พอทับที่
เอาลง
พักหนึ่งว่ะ
แวนโยนให้แวนใช่ไหมเป็นสิบหกเนาะ
ใช่ อ่าฮะ
เก้าพัน
เก้าพันข้าง
ข้างผมด้วยโอ้
ดีข้างดีข้าง
แสดงว่าคะแนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย
สองหมื่นห้า
สิบสองกับห้าพันสิบเจ็ดสิบเจ็ดกับแปด
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
ตีไข่
ตีแวน
เอาเปล่าได้ใช้ skill สี่ดำไม่ใช่
ไม่เอา
สไตล์มีอยู่แค่นั้นน่ะ
จะโซบวกให้โคโน่
อือหือ
เป็นเท่าไหร่วะเหี้ยต่างกันตรงไหนเนี่ยไม่เอา
อืม
เก้านี่ให้ตัวนี้จะเป็นยี่สิบสอง
โอ้ไม่สไตล์ไม่สไตล์ด้วย
เจนเบรกสองอะใช้ skill gen สองออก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 
เออเออลืมลืมลืม
ออกออก
ยืนสองหมื่นเลยเหรอ
สองสองแวน บวกให้ตัวนี้นะ
สองสอง
ต้องครับ
สองสองสี่
สองสามหก
สองสี่แปด
สองห้าสิบ
สองห้าสิบ
เออช่างมันเถอะ
สองหกสิบสอง
อืมโอ้กูเหนื่อย
อ่า
อ่ะ มีกี่ใบปะ หนึ่งใบ นับนับสแตน ฝนตกด้วยอ่ะ สอง
มาอยู่พร้อมกันคนพร้อมหน้าพร้อมตาไงฝนตก
คะแนนสอบไม่ค่อยดีนะเนี่ย
ตก
เออตกเลย
สองหกแวนหนึ่งขึ้นห้ามการ์ด
กิ๊ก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 
เย็ด
กึกกึก
กิ๊ก
กิ๊กกึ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 ก
กึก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 
เข้าเลย
โนกาด
ไม่มีศูนย์เช็คแล้วเออเช็ค second check พลังข้าง
ตาย
โอเค โอเค ก็จบแล้วการต่อสู้ระหว่าง Royal Paladin กับ Gear Chronicle เนาะนะครับ ของใหม่ทั้งคู่อันนี้เอาอันนี้แค่
เริ่มเริ่ม
ที ดี จริงๆนะ
อ่ะฮะ
นะมันมีพีจง พี จี อะไรให้ด้วยก็ถือว่าแบบเป็น ที ดี เออมีน้องมีน้องๆถามเข้ามาว่า
ทีดีที่คุ้มคุ้มค่าคุ้มราคา
ทีดี เนี่ยเก่งเลยหรือเปล่า
อย่าง
ไม่ถ้าเปรียบเทียบกับ ที ดี เก่า
เก่งเลย
มันจะเก่งเลย
อ่ะ
ถ้าจะเปรียบเทียบกับ ที ดี เก่าคือมันเล่นมันเล่นได้เลยมีพีจง พี จี อะไรให้ด้วยนั่นเองนะครับ
อ่ะฮะ
ตามนั้นก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับนะก็ชอบกดไลค์ติดตามกด subscribe นะจ๊ะ และฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel จะมีคลิปอย่างนี้ดูแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR ไม่กลับมาลาชั้นห้าบุญเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วครับผมเจอใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ